ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายพิชิต สนั่นเอื้อ อายุ 54 ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการแนะแนว จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกจิตวิทยาการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาพิเศษและการดูแล จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2534 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สกลนคร พุทธศักราช 2549 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สกลนคร พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 29 ปี ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำในการพัฒนาให้ผู้อื่นยึดถือและปฏิบัติตาม ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ พร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ฝ่าฝืนวินัย กฎระเบียบ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ยึดถือคุณธรรมในการบริหารองค์กร สร้างขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการปฏิบัติงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตระหนักถึงหน้าที่บทบาทของตนเอง ไม่กระทำหรือยอมให้ผู้อื่นมากระทำหาประโยชน์อันอาจทำให้เสื่อมเสียในตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนเอง และรักษาความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมกับกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของสถานศึกษา และชุมชน ไม่เว้นวันหยุดราชการ การประพฤติตนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มุ่งมั่นประพฤติตน ปฏิบัติตน และปฏิบัติงานจนประสบผลสำเร็จ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีและมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้อื่น ยึดมั่นปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรมเสมอ รณรงค์และสนับสนุนผู้อื่นในการใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย วางตัวเป็นกลางทางการเมือง และวางรากฐานระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ได้รับการยกย่องชมเชยเป็นอย่างดี จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งอยู่ที่บ้านและที่ทำงาน รวมทั้งส่งเสริมให้ความรู้ผู้เรียน ให้รู้จักการประหยัดและการออม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ที่เป็นอันตรายต่อตนเองและคนที่อยู่รอบข้าง ตลอดจนเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณ และให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและข้อมูลของสถานศึกษาได้อย่างถูกต้อง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ มีความรักและศรัทธาเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาศึกษาดูงาน ของหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานต้นสังกัด ภาคเอกชน เพื่อพัฒนาตนเอง ในด้านการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนางานภายในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี และเป็นผู้นำวิชาการในระดับต่างๆ ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเสริมสร้างภาวะผู้นำทางวิชาการแก่ผู้อื่น มีความสามารถในการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี และเป็นแบบอย่างได้ เป็นผู้นำในการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี 2564 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียนเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เป็นทั้งครู เป็นทั้งเพื่อนเมื่อผู้เรียนมีปัญหา ค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ และนวัตกรรมทางการศึกษา ที่สามารถนำมาปรับใช้กับผู้เรียนได้จริงตามสถานการณ์ปัจจุบัน มีการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีการบูรณาการช่วยเหลือให้ความร่วมมือ ทุ่มเทเสียสละ จนทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนและสังคม ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา การวางแผนพัฒนาการศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เกี่ยวข้อง หรือมีกระบวนการจัดทำที่ถูกต้อง ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอน ทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีคำสั่งมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ มีการดำเนินงานตามโครงการ หรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ครบถ้วน และมีการนิเทศติดตาม มีการบันทึกหรือรายงาน มีการนำผลการนิเทศติดตามไปใช้ในการปรับปรุงแผน มีการจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องและเชื่อมโยงของสายงาน มีความครอบคลุมขอบข่ายภารกิจหลักของสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบของต้นสังกัด มีการมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ การบริหารวิชาการ มีการพัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีความสอดคล้องกับสภาพบริบทและชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ความเห็นชอบ และนำไปใช้ มีการนิเทศติดตามประเมินผล และสะท้อนผลเพื่อปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการเตรียมและจัดการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย นิเทศ ติดตาม และสะท้อนผลเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการระดมทุนจากภาคีเครือข่าย เพื่อใช้ในการจัดทำ จัดหาพัฒนาสื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้การจัดการเรียนรู้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด มีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ระดับดีมาก มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับดีมาก การบริหารงบประมาณ มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ การจัดทำมาตรฐาน ภาระงาน งบประมาณ มีการชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ การมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา การบริหารงานบุคคล มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารบุคคล ตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามที่กคศ.กำหนด มีการบริหารอัตรากำลังและสาขาวิชาที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของบุคลากร ด้วยวิธีการและรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์การทำงาน ติดตามประเมินผลและวางแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด รางวัลผู้ดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย จนได้รับรางวัลดีเด่น รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีผลงานดีเด่น เป็นต้น การบริหารทั่วไป การบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีแผนในการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา มีการจัดทำมาตรฐานภาระงานด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย มีการชี้แจงให้บุคลากรทราบตระหนักถึงความปลอดภัย ส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาและใช้อาคารสถานที่ ในการจัดกิจกรรมเรียนรู้อย่างประหยัดและคุ้มค่า ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน การบริหารกิจการนักเรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียนที่เป็นระบบ มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการที่เป็นมาตรฐาน เน้นการปฏิบัติงานที่เป็นระบบ ถูกต้อง สะดวก โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและผู้เกี่ยวข้อง มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล รายงานผล และนำมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและการบริหารการศึกษา มีการคิดค้นนวัตกรรมพิชิตโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ผู้อำนวยการและสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านวิชาการ และได้รับรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี 2564 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีการประมวลความรู้ทางวิชาการเป็นหมวดหมู่ จัดทำเป็นเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งรวบรวมผลจากการพัฒนาตนเองและแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่เชื่อถือได้ การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ มีการประมวลผลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านแผนและงบประมาณ ด้านบุคลากร ด้านบริหารทั่วไป และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นหมวดหมู่ โดยจัดทำเป็นเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งรวบรวมผลจากการพัฒนาตนเอง และจากแหล่งความรู้ต่างๆที่เชื่อถือได้ และมีการปรับปรุงเนื้อหาที่ทันสมัย การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำเป็นแนวทางหรือขั้นตอนการปฏิบัติในการประชุมวางแผน การนำความรู้หรือทักษะมาใช้ในการปฏิบัติจริง ตามแนวทางหรือขั้นตอนที่กำหนด ติดตามและประเมินผล นำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเป็นแบบอย่างแก่หน่วยงานต่างๆ การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ จากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ได้นำความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการศึกษา และการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ แก่ผู้ที่ให้ความสนใจ ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ